สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก True Move H.
เฮ้ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
พบเรา 3คนในช่วงเย็นแบบนี้นะฮะกับรายการ
ะ
บันเทิงพลาซ่า
บันเทิงพลาซ่า
เฮ้ยโอ้โหแล้วไม่แนะนำไม่เตรียมกันเลยว่าจะลุกตัวหมุนอ่ะ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้เนอะ
สองรอบ
เนี่ยไอ้น้องไม่เท่าไหร่ป๊อปปี้งงเลย ลุกขึ้น
เกิดอะไร
ป๊อปปี้
ยืนหมุนตัวได้ด้วย
ขึ้น
ต่อไปหนูต้องคิดมาเลยว่า
เหรอ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเทพลาซ่าหนูมีท่าอะไรหนูจะต้องเล่นให้เต็มที่
หนูจะโรยตัวลงมาจากข้างบน
ไม่
หนูจะดึงสลิงขึ้นไปพี่ก็ไม่ว่า
หรือคุณ ผู้ชมอาจจะบอกว่าปล่อยให้มันเนี่ยตายตกตายอยากกันไปเองดีกว่าป๊อปปี้สวยๆอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับ
เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายป๊อปปี้บอกว่าเอาที่สบายใจอ่ะคุณผู้ชม
อุ้ย แรงแรงกับเจเลย ไว้ในวันนี้เจอกับเรา3คนเหมือนเดิมนะฮะทุกเย็นวันอังคารแบบนี้โบพี่เอกกี้และก็น้องป๊อปปี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วนะฮะก็วันนี้เนี่ยในช่วงเย็นเราก็จะมีเรื่องของบันเทิงที่จัดหนักมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่แล้วครับโห
แน่นเลย
เริ่มกันที่ข่าวนี้เลยดีกว่า
ค่ะ
ร้อนๆทั้งนั้นเริ่มเลยเจ๊
ดิฉันต้องอ่านข่าวของผู้ชายคนนี้
เกลียดนิ้วก้อยเจ๊จังเลย
นี่ผู้ชายคนนี้ดีมากเลยนะป๊อปปี้
ใครคะ
ใครอ่ะ
เขาเป็นคนชอบออกกำลังกายเหมือนพวกเราเนอะ
อุ๊ย ใครอ่ะเหมือน
อืม
หุ่นเขาเนี่ยนะคุณผู้ชมกล้ามเนื้อนะฮะมีตั้งแต่ปลายขาตรงนี้นะฮะขึ้นสไลด์ลงมาถึงติ่งหูตรงนี้เลย
พวกเรา ครับ เดี๋ยว ติงหูเวทยังไงล่ะฮะ
จริงหูแข็งแรง
ค่อยดัมเบลเหรอ
ไม่ไงกระดิกติ่งหูไงยกหูแล้วก็ใส่ตุ้มหูใช่ไหมแล้วก็ยก
โอ้โห อุ๊ยตายเลยครับ
เวทติงหู
เดี๋ยวต้องถามป๊อปปี้หน่อยแล้วมันออกกำลังกายยังไงติ่งหู
มันไม่เวทติ่งหู
อันนี้ไม่รู้ต้องไปถามเจ้าตัวค่ะ
ครับผม
เรากำลังพูดถึงนะฮะน้องนัทศักดาธรนั่นเองนะครับ
ใคร อ๋อคุณนายเขาฟิตจริง fit and firm
อ๋อ
ฟิตกล้ามแน่นมากเลยล่าสุดนะฮะออกมาแย้มนะฮะ
ฮะ ครับผมก็
แพรม
แย้ม
แย้มอะไร
แย้มกับแพรมเหมือนกันมา
นี่
ใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียง
คล้ายๆกัน
แย้มเรื่องงานเพลงว่าเตรียมปล่อยซิงเกิลนะครับใหม่เนี่ยในเดือนตุลาคม
ครับ
จะเป็นเพลงจังหวะ medium นะฮะมีท่าเต้นนะฮะสไลด์
อุ้ยเดี๋ยวนัดปกติ
เต้นสิ ป๊อปปี้เต้นสิ
เนี่ย
ป๊อปปี้ทำทุกอย่างแล้วว่ะ
ป๊อปปี้ทำได้ดีและดูไม่น่าเกลียดด้วย
อีโบ
แต่เจ๊ทำได้สวยมากไงครับ
แล้ว อ่า
พูดอย่างนี้มันตบหัวลูกๆหลานมากเลยอะ
รอบ
ไอ้น้องเข้มตบมือชอบใจ
แกนี่มันเนี่ย
เกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน
ต้องเรียนรู้กับเขานะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาอยู่เป็นคน
ผม
ลื่นไหลลื่น
นี้
ไม่ใช่ว่าเก่งหรอกพี่เลียเก่งครับผม
ไหล
ขาพี่นี่เปียกไปหมดแล้ว อยู่กับมัน
แล้วยังไงแล้วยังไง
อ๋อลืมเสนอข่าว
มีเดียมมีเดียมจังหวะมีเดียม
มีเดียมนะฮะ
ครับผม
เขียนเนื้อหาเรื่องราวของเพลงนี้มาจากชีวิตจริงของคุณนัทศักดาธรเลย
อ๋อแล้วครับ
และก็เชื่อว่าจะต้องถูกอกถูกใจแฟนๆแน่นอนแล้วก็หุ่นของคุณนัทเนี่ยนะฮะมันแซ่บมันถึงใจมันถึงพริกถึง
มันแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ขิงมากเลยก็เลยโดนนิตยสารหัวนอกนะฮะ
ครับ
นิตยสารต่างประเทศนั่นเองหัวนอก
โอ
ครับผม
้
ติดต่อท้าบทามให้ถ่ายแบบเซ็กซี่
โอ้
ว้าว
โหเจ๋งไงแล้วเป็นของต่างประเทศด้วยเนาะ
ค่ะ
ดีจังเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
เรียกได้ว่าเซ็กซี่ go inter ไปเลย
ใช่
แต่ว่าไม่รู้จะมี
หุ่นเขาดีจริง
limit ในเรื่องการถ่ายแบบตรงนี้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อืม
ไม่มี limit เลยดีกว่าพี่ขอ
จะแย้มเยอะแย้มน้อยแค่ไหน
แง้มเยอะแง้มเยอะ
แต่ผมได้เลยนะผมไปซ้อมมาแล้ว
อีบอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกเอาหุ่นให้ดีก่อน
ตอนนี้ขาดแค่คุณอย่างเดียวแต่ว่าท่าเธอเนี่ยไปซ้อมมาแล้ว
พุงเพิงน่าเกลียด
เฮ้ยเดี๋ยวซ้อมกับพี่เอกกี้แป๊บเดียวก็ได้ละ
ไปดูนัดเขาตอบกันดีกว่า
ครับ
จริงๆมีหนังสือต่างประเทศอันนึงนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในขั้นตอนการคุยกันอยู่เขาก็ต้องรอ concept รอดูอะไรจากเขาก่อนอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คะพี่มี limit ในการรับงานไหมคะ
ไม่เคยตั้ง limit ให้ตัวเองครับ
ค่าตัวเหรอคะพี่นัทจะมี up ขึ้นไหมคะ
ไม่นะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้มีแต่ทำให้ถูกลง
rate ค่าตัวเราก็คือปกติ
ปกติครับปกติครับขายงานปกติครับ คือถ้ามันเป็นเพลงนี้จริง ๆ ที่เรากำลัง develop กันอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นเพลงแบบ medium medium โยกตามได้ แต่ว่าเนื้อหานี่คือแบบมาจากชีวิตจริงมากๆ เป็นตัวตนพี่มากๆ แต่น่าจะเป็นเพลงแบบร้องตามสนุกอยู่
นัทนี่เขาแต่งเพลงดีนะ
ค่ะ
เขาอยู่บ้านเนี่ยเขาเล่นเปียโน Facebook Live เล่นเวท
เป็นคนมีความสามารถ
เป็นคนดนตรีของจริงนั่นเอง
ใช่แล้วครับพี่
ค่ะ มาต่อกันที่นักร้องสาวเสียงดีค่ะ สาวสวยสโรชาจาก The Voice Thailand นั่นเองนะคะตอนนี้ที่หายหน้าหายตากันไปพักใหญ่ก็กลับมาแล้ว
ครับผม
เพราะว่าแฟนๆบ่นคิดถึง ซึ่งตอนนี้เธอก็มีโปรเจกต์เพลงพิเศษที่ร่วมงาน featuring กับผู้พิการทางด้านสายตาด้วย
ดีจังเลยอะ
ใช่ไม่ได้ยินมาด้วย
ผอมลงนะดูจากภาพอ่ะ
ใช่ค่ะสวยขึ้นแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยปกติแล้วเวลาเจอผู้ด้อยโอกาสทางด้านสายตาหรือว่าพิการทางไหนเนี่ยเจอร้องเพลงเปิดหมวกอยู่ ก็จะเข้าไปแจมเลย
จริงปะ
ทันทีใช่
โอ้เจ๋งมากเลยนะ
ถือว่าเป็นสาวใจบุญคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ
ครับ
ส่วนรายละเอียดความพิเศษของโครงการนี้จะพิเศษแค่ไหนไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีผลงาน ร้องเพลง featuring กับผู้พิการทางด้านสายตา ชื่อว่าFrom Street to Star เป็นโครงการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสวยได้ไปเป็นกรรมการให้กับเขา ซึ่งทาง True ของเราก็ได้เข้าไปร่วมมือกับ กรมพัฒนา ศักยภาพของคนตาบอดนะคะแห่งประเทศไทย อย่าใช้คำว่าใจบุญ ทุกคนมีความน่ารักในตัวเอง ทุกคนมีความอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เรียกว่าเรา มีอะไรก็ช่วยกันนะ
ก็ถือว่า
ก็ใจบุญนั่นแหละ
บอก
ใจบุญอยู่
ก็คือใจบุญนั่นแหละ
น่ารักดีเนอะชอบที่แบบเจอคนตาบอดที่เขาร้องเพลงอยู่แล้วก็เข้าไปร้องกับเขาอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือช่วยเหลือแบบเหมือนร้องแล้วก็ให้คนเนี้ยเข้ามาช่วยกันเนาะ
ใช่ อย่างน้อยผู้พิการทางด้านสายตาหรือคนตาบอดเนี่ยก็รู้สึกดีในวันนั้น
ใช่
ค่ะ
จริง
ครับผมอ่ะก็ผ่านไปอีกหนึ่งข่าวนะครับ มาต่อกันที่น้องอิงวนัสยาดีกว่านะครับ หรือว่าน้องอิง The Voice นะครับ คนนี้เขาเป็นเงาเสียงของเติ้งลี่จวิน ไปแข่ง The Voice China 2015 ไง
ค่ะ
คนนี้เก่งมากนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการเดินสายที่ประเทศจีนกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเขาตัดสินใจมารับเล่นละครเถียนมีมี่รักเธอชั่วนิรันดร์ไงนะครับ ช่วงนี้ก็เลยเรียกว่าน่ารักมากๆ เคลียร์คิวจากที่เมืองจีนเนี่ยมารับงานแสดงที่เมืองไทยนะครับทั้งๆที่บอกว่าจริง ๆ ที่เมืองจีนเนี่ยเขามีละครติดต่อมาด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่าเก่งมากน้องอิงเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองไปคุยกับน้องอิงดูว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับการถ่ายละครเถียนมีมี่
หนูก็ เป็นนักร้องไม่ได้เป็นนักแสดงแต่ว่าก็มันพอไปกันได้อะ <laughs> พี่หญิงก็จะคอยช่วยบอกอิงอะพูดช้าๆหน่อยนะหรือว่า เป็นธรรมชาติไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าจะมีผลงานละครที่จีนด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงยังไงคะ
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำค่ะ <laughs> ก็กำลังดูอยู่
ก็คือเรารับเล่นแล้วตอนนี้ใช่ไหมเอ่ย
ก็ยังไม่แน่ไม่นอนค่ะ
ช่วงหน้าเรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าขอเมานิดนึงนะฮะเป็นเรื่องในกระแสโซเชียลที่ยังคงฮอตอยู่นะ
ครับผม
เรื่องของแอร์ก้มกราบ
สุดปากเลยแซ่บมาก
แซ่บมาก
มีหลายความคิดเห็นนะจริงๆเนี่ยพี่เห็นได้เห็นยังฮะ
อุ้ยอ่านเยอะมากค่ะ
ฉันอยู่ข้างไหน
มันแรงมาก
ฉันอยู่ข้างแอร์
เป็นเรื่องเป็นราว
ผมก็อยู่อ่ะออกตัวเลยอยู่ข้างแอร์
ฉันอยู่ข้างแอร์เพราะดิฉันร้อนดิฉันอยากให้แอร์เป่าดิฉัน
อันนี้คือจากข้อมูลที่เราได้รับฟังมานะนะฮะ air condition ใช่ไหม
ไม่ช่วยแก้เลยอ่ะบอกไม่ช่วยแก้เลยป๊อปปี้
อะไรนะ
เดี๋ยว
สมองช้าช่วงเย็นน่ะ
แล้วช่วงหน้า
ตอนนี้กูโดนฟ้องอยู่ไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลย
ไม่ต้องกลัวโดนฟ้องเราพูดในสิ่งที่ถูกต้อง
โอเค
เราไม่ได้พูดถึงใคร
ถ้าเจ๊ลุยขนาดนี้น้องก็สู้ตาม
ค่ะแล้วช่วงหน้ามีดาราท้าโหวตด้วยนะคะติดตามกันค่ะ
สู้เลยป๊อปปี้
ป๊อปปี้เราจับมือด้วยกันเนอะ
สนับสนุนโดย Big C Super Center
กลับมานะฮะ
ครับผม
คุณเห็นแล้วอยากไปบิ๊กซีเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่ก้องอยู่ตรงนั้น
พี่ก้องอยู่ในห้องน้ำไม่ตามพี่ก้องเข้าไปเลยเหรอ
ต้องตามสิ
ไม่เอาเราไม่ใช่โรคจิตนะครับ
กดชักโครกให้พี่ก้อง
ปากเสียว
คุณต้องบอกเป็นประเด็นมากเลย
เอาเลยเจ๊ประเด็นนี้แซ่บมาก
วงการนางฟ้าสะเทือน ปม drama แอร์กราบ
แฮชแท็กแอร์กราบ
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นนานพอสมควรแล้วแต่ว่าเพิ่งมีคนเนี่ยไปตั้งกระทู้ในพันทิปนะฮะแล้วก็ตั้งกระทู้เป็นคำถามนะครับว่ามีใครพอรู้เรื่องที่แอร์โฮสเตสคนไทยเนี่ยโดนบังคับให้ก้มกราบเด็กพิเศษบ้างไหมเขาต้องการรู้ที่มารายละเอียดต่างๆก็มีนะฮะเหมือนเป็นเพื่อนแอร์คนนั้นเนี่ยเข้าไปตอบคอมเมนต์และอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความจริงนะฮะ
อย่างละเอียดความจริงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เขาไปขุดคุยกันนะฮะแล้วพบเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับที่แม่ของเด็กพิเศษเนี่ยเป็นคนร้องเรียนไปถึงสำนักงานใหญ่ของสายการบินนั้นนะฮะจนเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นนะครับแถมคุณแม่ท่านนี้เนี่ยยังนำเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวในเชิงดูถูกเหยียดหยามแอร์โฮสเตสท่านนี้ด้วยนะครับทำให้ชาวเน็ตได้ออกมาเนี่ยแสดงความคิดเห็นว่าอุ้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะนะฮะตามกฎการบินที่หากนำเด็กพิเศษขึ้นเครื่องเนี่ยเขาจะต้องมีการแจ้งสายการบินก่อนว่านี่คือเด็กพิเศษ
ให้ดูแลเป็นพิเศษ
ให้ดูแลเป็นพิเศษนะครับนอกจากชาวเน็ตเนี่ยจะไม่ได้รับการกระทำของผู้โดยสารท่านนี้แล้วนะฮะคือรับไม่ได้นะฮะยังรับไม่ได้กับการกระทำของผู้บริหารของสายการบินที่บังคับให้แอร์คนนี้เนี่ยกราบผู้โดยสารนะครับชาวเน็ตจึงเข้าไปร้องเรียนในแฟนเพจนะครับเป็นจำนวนมากจนเรื่องนี้ถึง CEO ใหญ่ของสายการบินนั้น CEO ใหญ่ของสายการบินนั้นก็บิน บินมาถึงที่ประเทศไทยเลยนะฮะเพื่อจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ CEO เดินทางมาที่ไทยเนี่ยก็ได้ข้อสรุปนะฮะว่า
ค่ะ
ครับผม
ความผิดทั้งหมดขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวผู้ CEO
อืม
เจ๋งมากนะตบมือให้เลยดีกว่า
อย่างนี้น่ารักอ่ะลูกน้องรักนะ
แมนมาก ค่ะ
มันต้องอย่างนี้
และจะไม่ลงโทษผู้บริหารที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้รวมทั้งตนต้องการเดินทางไปขอโทษพ่อและแม่ของแอร์โฮสเตสสาวคนนี้ที่หาดใหญ่ด้วยตนเอง
ครับ โหสุด
อืม
ในวันที่ 9 ที่ผ่านมาแต่ว่าล่าสุดนะฮะก็มีข่าวออกมาว่าทางคุณพ่อคุณแม่ของแอร์โฮสเตสสาวท่านนี้ยังไม่พร้อมที่จะพบกับ
ยอด ครับ
CEO นะฮะส่วนเรื่องราวจะจบลงยังไงเนี่ยจะต้องติดตามต่อไป
ครับผม
ค่ะ
นะครับก็เป็นการตัดสินใจในการแก้ปัญหาของ CEO ท่านนี้
อืม
ก็เป็นเรื่องที่สังคมก็ตัดสินเอาเองนะอย่างที่เห็นนะจริงๆหลายข้อมูลมาเราก็ไม่แน่ใจว่าใครให้ข้อมูลที่ถูกต้อง
ค่ะ ใช
ใช่
เท่าไหร่ยังไงเหมือนกันนะ
่ค่ะ
แต่ว่าทุกฝ่ายเนี่ยต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ
ใช่ครับอันนี้
ใช่ค่ะ
ทุกคนมีอาชีพที่สุจริตและ
จริงเลย
อืม
ทุกคนมีอาชีพที่บริสุทธิ์ต้องให้เกียรติทุกอาชีพจริงๆไม่ได้ว่ายึดถึงแต่ตัวเองว่าคุณจะ
ครับ
อืม
ต้องสั่งให้คนนั้นทำแบบนั้นแบบนี้แล้วฟ้องร้องเรียนเนี่ยคือมันไม่ได้มีเคสเดียวที่สำหรับคุณแม่คนนั้นนะ
ใช่
ถูกต้องเลย
ฮะ
ค่ะ
คุณแม่คนนั้นนะฮะที่เขาไปฟ้องนะฮะ
ครับผม <laughs> เหมือนหลอด
บอกว่าคุณแม่คนนั้นไม่มาทางนี้นะฮะ
เหมือนเราพูดถึงหลอดโวลเดอมอร์คนที่คุณก็รู้ว่าใครอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยชื่ออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่คือบางทีเนี่ยเราไม่ใช่คิดว่าตัวเราถูกไง
ครับ
เราต้องมองภาพรวม
อืม
อันนี้จริง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เจตนาที่เขาเข้ามาเนี่ยคุณต้องรับรู้ด้วยว่าเขาเข้ามายังไง
ใช่ ยังไง
ใช
ถูกต้องจริงอ่ะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ขอให้คลี่คลายกันไปได้ดีๆแล้วกันเนาะ
่ ค่ะ
ปรับทัศนคติด่วนค่ะ
ครับผม เรานึกว่าจบข่าวนี้จะมีประเด็นเบาๆใช่ไหมครับไม่นะ
ใช่ค่ะ
ข่าวนี้ฉันอยู่ข้างข่าวนี้ดิฉันก็มันอีกแล้วค่ะ
ครับผม <laughs> ทุกข่าว
เฮ้ย ต้องยืนแล้ว
คุณ
แซ่บ
เว้ย
ผู้ชม
มากแซ่บมาก
ต้องเลือกข้างนะฮะ
ดิฉันเลือกข้างนี้ค่ะ
สำหรับประเด็นนี้เป็นประเด็นของคุณนุกสุธิดานะฮะเขามีการโพสต์ลง IG เหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือเป็นการโพสต์ลงนะฮะคลาสเต้นคลาสหนึ่งเป็นคลาสแทรมโพลีนของเวนิสดีโยคะ
อืม
คือในภาพเนี่ยก็ไม่มีอะไรเป็นภาพการเล่นโยคะปกติแคปชั่นก็ไม่มีอะไร
ฮะ น่าไปเล่นมากเลยดิฉันต้องไปเล่นที่นี่เนาะ
อันนี้น่าไปเล่นที่เนี่ยดีเขาสอนดีนะฮะแต่ที่ติดประเด็นเนี่ยก็
ค่ะ
ตรงไหนฮะ
คือติดที่แฮชแท็กของพี่นุก
อ่านแฮชแท็กสิลูก
แฮชแท็กเขาบอกมายาวๆเลยนะคุณผู้ฟังมีดังนี้บอกว่า คลาสเหมือนกันไม่อิจฉากันนะคะมันไม่ดี ไม่ได้เป็นต้นกำเนิดอย่าโวย
อุ้ยตาย
ที่จำได้โอ๊กที่เคยเป็นเพื่อนคุณน่ะเขาคิดก่อนด้วยคุณน่ะลอกเขา
โอ้ย อุ้ยแล้วทำไมขึ้นภาพคู่กันอย่างนี้ล่ะฮะ
คนที่ไม่ออกกำลังกายกินยาลดความอ้วนเพื่อผอมอย่างคุณหรือจะคิดได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการออกกำลังกายควรมีน้ำใจนักกีฬาค่ะอย่าเห็นแก่ตัวจนเกินงามมันน่าอายนี่แหละข้อต่างระหว่างคนทำด้วยใจรักกับคนหิวเงินหยุดสตอแล้วมาสตอกันเถอะค่ะ
โอ้ย โอ้ย
ใจเย็น
พูดแล้วขึ้นไปหมดเลยเนี่ยป้าพี่อ่านแล้วอารมณ์ขึ้นมาก
ดิฉันชอบตรงคำว่าหยุดสตอแล้วกลับมาสตรองกันเถอะค่ะ
เรานั่งกันก่อนดีกว่านะฮะอารมณ์ขึ้นไปหมดเลยน้องไม่ได้อีเจลงมาอีเจจะไปตบกับใครคะ
ไม่ได้ตกใครคือตอนนี้เนี่ย
เออ
เดี๋ยวความจริงมันจะค่อยเริ่มปรากฏ
ใช่
อืม
ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับผม
ใครเป็นยังไง
ใช่คุณคนนั้นคือใคร
ครับ
การทำธุรกิจนะ
คนนั้นอีกแล้วคนนั้นอีกแล้ว
การทำธุรกิจนะมันมีคู่แข่งนะดีนะ
อ่าค่ะ
อันนี้จริงครับ
อะไรอีกอะไรอีก
ซึ่งประเด็นนี้เนี่ย คุณนุกเขาบอกมาเขาบอกว่าที่สัมภาษณ์ตนเนี่ยเขาไม่ได้ว่าจงใจไปต่อว่าเจนนี่คือมีคนโยงไปที่
ว่า เจนนี่
อ่า
คุณเจนนี่เทียนโพซึ่งเขาก็มีคลาสออกกำลังนายวันๆไง
ค่ะ
โอ้
คล้าย
นะครับ
ยตายแล้วนายมันมาอีกแล้ว
กัน
คุณนุกเขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับคุณเจนนี่นะอันนี้เนี่ยตั้งใจด่านะอดีตเพื่อนที่เคยร่วมเล่นออกกำลังกายด้วยกันแต่ตอนนี้ไปเปิดคลาสแทมโพลีนกับนายวันๆไม่ได้เกี่ยวกับเจนนี่แต่ว่ามันก็เป็นสถานที่ที่คุณเจนนี่เป็นเจ้าของอยู่แหละ
อืม อ๋อ ก็เลยโยงมาด้วย
มันก็
ไม่
กัน
ถูกโยงไป
แต่จะบอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคลาสต่างๆเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่นะ
ครับ
ค่ะ
ใช่
ทุกที่จริงๆเพราะว่ามันไม่ได้มีลิขสิทธิ์หรือ
ลิขสิทธิ์ใช
จริงครับ
ว่าอะไรถูกป่ะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
่
เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดา
มันเป็นเรื่องปกติมากเลยการทำธุรกิจ
ใครจะเอามาก่อนมาหลังก็มีคู่แข่งได้
ถ้าคุณมีคลาส
เนาะ
ทั้งนั้น
เยอะแล้วคลาสดีแล้วสถานที่ดีเนี่ยคุณไม่ต้อง
ค่ะ
ครับ
ห่วงเลยว่าผู้บริโภคเขาจะไปหรือไม่ไป
ใช่
เนี่ยคนออกกำลังกายเหมือนกันป๊อปปี้เห็นหลักสูตรอะไรดีๆมันก็จะมีหลายๆที่เหมือนกันใช่
ค่ะ ใช่
ใช่
ไหม
บางทีก็เกิดความเบื่อแล้วอยากเปลี่ยนสีสันบ้างก็มี
เนาะ
ไอ้ที่จะไม่ไปเนี่ยเพราะว่าข่าวเยอะ
มันต้องช่วยกันอ่ะ ใช่ใช่ใช่
<laughs> อะไรก็ไม่
ไม่จริงๆมันมีประเด็นของพี่เอด้วยพี่เอก็มีการลงโพสต์แบบโปรโมทให้ด้วยเหมือนกันแล้วก็
อืมค่ะ
ใช่
มีทางในวันๆเนี่ยโทรมาคือทางคุณนี่ดีกว่าที่เขาพูดชื่อมาก็คือคุณเพื่อนร่วมงานที่เคยเป็นครูสอนด้วยกันเนี่ยที่
อืม
ครับ
ไปเปิดอยู่กับนายวันๆเนี่ยโทรมาหาพี่เอบอกเนี่ย
ค่ะ
ช่วยลบโพสต์ได้ไหมเพราะที่เนี่ยเป็นสถานที่แรก
อ๋อมีการเรื่องราวตรงนั้น
อ
อะไรที่แรกหรือที่2ที่3ที่4เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดเนาะ
ื ม ใช
ก็จริงแต่ว่าพี่เอ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
่
เขาก็ไม่ได้ลบไงสุดท้าย
แต่ถ้าเป็นที่แรกจริงมันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องทำคุณภาพให้ดี
ใช่แล้วก็จะอยู่
เนาะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครที่แรกด้วยเนาะป๊อปปี้เนาะ
ด้วยตัวเองได้ ใช่ค่ะไม่แน่ไม่นอนเนาะของอย่างนี้อ่ะ
จริงๆแล้ว ครับผมเคลียร์กันดีๆแล้วกัน
ซื้อทำบุรีไปเล่นที่บ้านเลยหมดเรื่อง
จบเล่นคนเดียว <laughs> ดึงอยู่ที่บ้าน
อ่ะเดี๋ยวฉันบอกบ้านที่ฉันเปิดไปที่ที่561
ปวดหัวจังเลยอ่ะ ครับผมคุณเอกกี้ลบโพสต์หน่อยนะฮะคุณเอกกี้ลบโพสต์เลย
ดิฉันเล่นอยู่ที่บ้านนี่ที่ที่561 เว้ย
คุณเอก กี้อันนี้ที่นี่ที่ฉันเคยเป็นที่แรกนะฮะคุณเอกกี้ลบโพสต์นะ
ลบค่ะลบค่ะ
ที่ฉัน 561 นี่จะต้องลบด้วยเหรอคะ
ไม่ได้
ลบค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวฉันลบให้เพื่อน
ไม่ได้นะป๊อปปี้ต้องระวังนะฮะ
ค่ะ
กันทั้งนั้นเพื่อนกันทั้งนั้นในวงการไม่เอาไม่เอาไม่
ไม่
โอเค
เอา
ตีกันไม่ตีกัน
ใจเย็นๆเนาะ
รักกันดีกว่าต่างคนต่างทำธุรกิจให้ดีทำคุณภาพให้ดี
ค่ะ อืม
ถอดเสื้อทำไมร้อนไปหมดเลยค่ะมันร้อนรุ่มไปหมดเลยตอนนี้
เป็นกำลังใจทุกฝ่ายนะฮะ
อ่ะป๊อปปี้มีอะไรครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะมาต่อ
ป๊อปปี้ข่าวเธอเบาเลยอะ
ดาราท้าโหวตนะคะ
เดินทางโหวต
ครับผม
จากอาทิตย์ที่แล้วที่มี topic ที่ว่าซุปตาชายกลายเป็นติ่ง
ครับ
ครับ
ผลโหวตออกมาก็คือคุณอ๊อฟสุพนัทชนะไปนะคะเป็นลูกทุ่งหัวใจเกาหลีนั่นเองผู้โชคดีได้รับหมวกจากลายเซ็นพี่แพนเค้กนะคะสามารถเช็ครายชื่อได้ทาง
อ๋อ ครับ จ้ะ
Facebook Fanpage ของราย่การค่ะ
นี
ใช
จำนวน2 ราง่วัลยินดีด้วยนะครับ
นี่
โอเคเข้าไปเช็คเนอะ
ค่ะสำหรับ week นี้นะคะก็เป็น topic ที่ว่าซุปตาหญิงกลายเป็นติ่งจะมีใครบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
จริงๆจ้ะก็มีซุปตาในดวงใจจ้าจ๋าเหมือนกันนะคะ ตอนสมัยเด็กๆประมาณมัธยมจ้าจ๋าเนี่ยแหละเป็นติ่งขั้นเทพของพี่บีมกวี <laughs> โอ้ยชอบมากคนอะไรเหมือนแบบฟ้าส่งลงมาจากสวรรค์ โอ้ยหล่อเรียนหนังสือเก่ง ขาวร้องเพลงดี คือ D2B เพิ่งออกเทปแล้วก็แบบ กรี๊ดมากคือคนอื่นก็จะไปกรี๊ดแดนบิ๊กแบบไม่ของฉันน่ะต้องบีมเท่านั้น บีมเนี่ยเกิดมาเพื่อฉันอย่างนี้ <laughs> ซาแบบสั่นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ
แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ซาแบบหันไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นทีซาแต่แบบวันๆมันเลยต้อง
เจอครั้งแรกตอนโตเป็นนักแสดงแล้ว ตอนเล่นละครระเบิดเถิดเทิงกดไปถึงเจอแบบบีม ว้ายตายแล้วบีม ทำไงดีอะทำไงดีอะคือแบบทำไงดีอะ ก็ไม่กล้าคุยกับเขาก็แบบ สวัสดีค่ะพี่บีมอะไรเงี้ยคือแบบเก๊กสุดพลังแล้วก็กลับบ้านไปก็ไปรื้อเทป เอาล่ะ ถ้าฉันเจอบีมกวีฉันจะให้เขาเซ็นแต่ไม่กล้าสุดท้ายเขาก็ลุกไปแล้วก็แบบปล่อยเทปรูดซิปปิด แล้วก็แบบ พี่บีมคะเมื่อไหร่เจอกันเนี่ย ไม่ให้เซ็นหรอกนะคะ ให้ทำอย่างอื่นแทน
สำหรับจันจิก็จะชอบ ดาราฝรั่ง <laughs> จันจิชอบโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ ไอรอนแมนค่ะเขาเท่มากเลย ตอนแรกก็แบบเฉยๆ แต่แบบพอไปดูในเรื่องแล้วแบบ มีเสน่ห์มาก ตลกมาก ชอบ คือแบบ crush เลยอะทุกมุมเลยอะ <laughs> ดีไปหมดเลยค่ะ ไม่คุยค่ะ หอมแก้ม <laughs> ถ่ายรูปกอดแน่น ๆ ค่ะ
ไม่ได้เป็นติ่งนักร้องหรือว่าเป็นติ่งนักแสดงนะ แต่เราเป็นติ่งนางแบบ Victoria's Secret <laughs> เรามีคนที่ชอบคือ Candice Swanepoel ค่ะ คือเขาเป็นแบบนางแบบ Victoria's Secret อะไรอย่างเงี้ย เราชอบ body ชอบผลงานอะไรเขา เราเคยเหมือน search หาแบบคอนเสิร์ตแบบของนักร้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือ search ไป search มาเราก็ไปเจอรันเวย์ของ Victoria's Secret ตอนแรกก็ไม่คิดอะไร คือตั้งใจจะดูนักร้องดูโชว์ดูแบบฟังเพลงอะก็เพลินดี ไปมาก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยนางแบบคนนี้สวยจัง ก็เริ่มไปหาข้อมูลดูไปดูมา เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเก่งอะแล้วเขาก็แบบว่าดูแลตัวเองยังไงเหรอให้แบบเอว23แต่แบบสะโพก36อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีเขาเหมือนแบบเป็นไอดอลที่แบบว่าในการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยเราก็ปลื้มเขามากๆด้วยค่ะ
ไม่ได้เนอะ
ต้องโครงเล็กหน่อย
ควรกำลังผู้ชายจะมีเอว23มา
ก็จะมีแบบผอมมาก
เนาะแล้วมีสะโพก36อย่างนี้เนาะ
ไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ผู้ชายแล้วค่ะ
Victoria's Secret
อ่ะมา
ถั่วงอกแล้วเชฟไม่ใช่คนแล้ว
มาร่วมโหวตกันได้นะคะรับรางวัลเป็นเสื้อยืด
ครับ
True4U นะคะ ทาง Facebook Fanpage รายการบันเทิงพลาซ่าค่ะ
ใช่เข้าไปกดไลค์คลิกไลค์กันเยอะๆนะฮะแล้วก็ไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ
เสื้อยืด2ตัวรอแจกกันอยู่นะครับผม
อ่ะช่วงหน้านะฮะเรามีต้องบอกเป็นรูปแบบรายการใหม่ล่าสุดนะฮะไลฟ์สไตล์ใหม่ๆนะฮะของทางช่อง True4U ด้วยพิธีกรคุณอัตอัสดาเพื่อนข้าพเจ้า
โอ้ยพี่อาร์ต
ใช่แล้วนะฮะอ่ะติดตามในช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่
เจอกันฮะ
เบาๆหน่อยนะเบา
อัปเดตงานบ้านนิดนึงค่ะ
ดีครับ
ชาวทรูนะคะ เตรียมเต็มอิ่มกับความสนุกของพิธีกรสุดหล่อ พี่อัดอัศดาได้เลย แล้วก็ยังมีเติมความสุขและอิ่มบุญไปกับคู่จิ้นแห่งบ้าน AF อย่างเบนซ์และมาริวด้วยค่ะ
โอ้ยคู่นี้กำลังดังเลย
ใช่เชิญชมเลยค่ะ
เป็นรายการวาไรตี้ไลฟ์สไตล์รูปแบบใหม่ที่ถ่ายทำถึง 6 ประเทศในเอเชีย ได้แก่สิงคโปร์ ฮ่องกง ไต้หวัน อินโดนีเซีย มาเลเซีย และประเทศไทยค่ะสำหรับรายการ Lifestyle Advocates ที่จะมาถ่ายทอดไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตกิจกรรมยามว่าง และความคิดของเซเลบริตี้ที่มีชื่อเสียงในประเทศแถบเอเชีย โดยได้อัดอัสดารับหน้าที่พิธีกรในตอนของประเทศไทย ที่นำเสนอไลฟ์สไตล์คนเมืองของไทยสู่สายตาชาวโลก ที่บุกไปสัมภาษณ์ 6 ดาราศิลปิน และเซเลบริตี้ชั้นนำอย่างซินดี้สริญญา โอซาแวง เจนสุดาปานโต คิดคณชัย ป๊อปอาริยา และโออัครรัตน์ที่มาบอกเล่าเรื่องราวส่วนตัวรสนิยม และมุมมองความคิดของแต่ละคน ซึ่งหนุ่มอัดรับรองว่าน่าค้นหาและติดตามมากๆ
เป็นรายการที่ เจาะเรื่องทัศนคติกับความคิดเห็นของ guest ที่เราเอามาร่วมในรายการครับ ก็เป็นตัวแทนของคนไทยในมุมมองของสายอาชีพต่างๆ จริง ๆ รายการถ่ายทอดออกมาเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้น guest ทุกคนก็จะพูดภาษาอังกฤษหมด แต่ความแตกต่างครั้งนี้คือ ถ้าเราจะไปแข่งขันกับเมืองนอกเขาหรือว่า จะเพิ่มศักยภาพเราให้ไม่แตกต่างจากเขา เราก็ต้องเป็นสากลขึ้น ตรงนี้จะมีความแตกต่างอยู่แล้ว แล้วก็คือถ้าคนไทยได้ดู คนไทยจะได้เห็นว่าคนของเรามีความสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็คนไทยที่ยังไม่คล่องภาษาอังกฤษก็ควรมาดูกัน เพราะว่ามันจะได้ฝึกภาษาไปด้วยครับ
ติดตามชมรายการ Lifestyle Advocates ได้ทุกวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 21:30 น.ออกอากาศตอนแรกในวันที่ 18 กันยายน และตอนของประเทศไทยออกอากาศในวันที่ 23 ตุลาคมนี้ ทางช่อง Life Inspire HD True Vision ช่อง 148 หรือช่อง 341 จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะสำหรับวันมหิดล 24 กันยายน รวมพลังรวมใจเป็นผู้ให้ แด่ผู้ป่วยด้อยโอกาสโรงพยาบาลศิริราช โดยมีศิลปินคู่จิ้นสุดฮอตจาก True Fantasia มาริวภัทรพงษ์และเบนซ์จิรโรจน์พร้อมเหล่าคนบันเทิงจากหลากหลายค่าย ไม่ว่าจะเป็นแอดคาราบาว หมากปริน หยาดทิพย์ราชปาน บูมกิตก้อง จันจิจันจิรา ฟลุกจีระ มาร่วมงานแถลงข่าว และออกเดินจำหน่ายธงวันมหิดล เพื่อนำรายได้ไปสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วย ซึ่งบรรยากาศของการขายธงเป็นไปอย่างอบอุ่น ประชาชนรวมไปถึงแฟนคลับช่วยอุดหนุนเป็นจำนวนมากค่ะ งานนี้เบนซ์และมาริวเผยว่ารู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการบอกต่อกิจกรรมดีๆ พร้อมเชิญชวนประชาชนคนไทยมาเป็นผู้ให้ร่วมกันค่ะ
ศิริราชเป็นแบบเป็นโรงพยาบาลของแผ่นดินไทยอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นการรับคนไข้เนี่ยค่อนข้างจะต้องรับเยอะมากแล้วต้องใช้ทุนเยอะมาก ทั้งนี้ทุกคนคนไทยก็ต้องช่วยเหลือคนไทยด้วยกันครับ อย่างน้อยเนี่ยคนที่ได้รับไปเนี่ยรับการให้จากเราไปเนี่ยเขาก็จะได้รู้สึกว่า ยังเนี่ยคนไทยเนี่ยคือน้ำใจของคนไทยใช่ครับก็ฝากทุกๆคนด้วยฮะ
เชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับผมยังไงก็มาร่วมกันทำบุญนะครับ เพื่อ เป็นโอกาสดีๆ ให้กับคนที่ป่วยไม่สบาย และไม่มีค่ารักษาพยาบาลนะครับผมยังไงก็ รบกวนมาช่วยกันทำบุญได้เยอะกันนะครับ
สำหรับใครที่สนใจร่วมทำบุญสามารถซื้อธงได้ที่ทางโรงพยาบาลศิริราช หรือแจ้งความประสงค์บริจาคโดยตรงได้ที่ศิริราชมูลนิธิตึกมหิดลบำเพ็ญชั้น1โรงพยาบาลศิริราช และทาง LINE ID มหิดลเดย์ค่ะ
ก็ฝากรายการด้วยนะฮะ
น่าดูมากเลย
ใช่แล้วนะฮะ อีกหนึ่งรายการใหม่ๆนะครับ Lifestyle Advocate นั่นเองทางช่อง True Vision นี่แหละนะครับ
เห็นแต่ละที่ที่ไปอยากดูเลยนะ
ใช่ ได้ฝึกภาษาด้วยนะสำหรับใครที่อยากฝึก
เจ๋งมากเข้า AEC แล้วรอติดตามชมกันได้นะครับผมส่วนวันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะครับ
ใช่ เราจะลากันไปด้วยช็อตเด็ดซุปตา
ใช่ครับ เป็นคิวน้องมาลิจะมาแข่งเต้นกับเพื่อนซีของพี่เหมือนกัน
คุณอ้นสี่พันมาลิสู้ได้แน่นอน
โอ้แต่พี่อ้นนี่ก็แรงนะ
มาลิสู้ได้
เดี๋ยวไปรอดูว่าสู้ได้หรือเปล่านะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้านะครับ8โมงถึง8โมงครึ่งแล้วก็ช่วงเย็นแบบนี้ 17:30 น.นะครับ
ตอนนี้เราสองคนลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช็อตเด็ดซุปตาวันนี้มากันที่ความน่ารักของน้องมะลิ ที่ได้ยินเสียงเพลงเมื่อไหร่ ต้องออกสเต็ปแดนซ์ทันที แต่งานนี้มีป้าอ้น4,000เป็นคู่แข่ง น้องมะลิเลยออกอาการยอมไม่ได้แบบเนี้ย ป้าอ้นก็ป้าอ้นเถอะจ้า เจอมะลิแดนซ์เข้าไป ต้องยอมยกธงขาวแพ้เลยจ้า